สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อการค้นพบของมนุษยชาติปลุกมฤตยูต่างดาวให้ตื่นขึ้น และซ่อนตัวเพื่อรอเขมือบมนุษย์ พวกเขาจึงต้องทำทุกทางเพื่อเอาตัวรอดกับ The Thing แหวกมฤตยูอสูรใต้โลก เรื่องราวจะสนุกลุ้นระทึก และตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ฤดูหนาวปี 1982 กลุ่มนักธรณีวิทยาตรวจพบสัญญาณลึกลับ ถูกส่งออกมาจากทุ่งน้ำแข็งสุดเวิงว้าง ทันใดนั้นพื้นน้ำแข็งก็เกิดถล่มทำให้รถของพวกเขาเกือบจะตกลงไปในร่องน้ำแข็งลึก และเมื่อมองลึกลงไปในร่องเหวที่มืดมิด พวกเขาก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า วัตถุลึกลับที่พวกเขาเพิ่งค้นพบ ดูคล้ายพาหนะขนาดยักษ์ไฮเทคเกินกว่าจะถูกประกอบขึ้นบนโลก จากการตรวจสอบเอ็ดเวิร์ดพบว่ายานลำนี้มาถึงโลกราวๆ100,000 ปีมาแล้ว ไม่ไกลจากยานมากนัก พวกเขาพบสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ไม่สามารถระบุสายพันธุ์ได้ จากการตรวจสอบน้ำแข็งบริเวณนี้มีมวลที่หนาแน่นมาก พวกเขาจึงทำการขุดเจาะน้ำแข็งทั้งก้อน เพื่อนำสิ่งมีชีวิตลึกลับ กลับไปศึกษาที่สถานีวิจัย โดยดร.แซนเดอร์ต้องการตัวอย่างเนื้อเยื่อของเจ้าสิ่งนี้ แม้เคทนักดึกดำบรรพ์วิทยาจะไม่เห็นด้วย เพราะอาจจะมีเชื้อโรคหรือสารประกอบบางอย่างที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ แต่แซนเดอร์ก็ยังยืนยันให้เคททำการเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อของเจ้าสัตว์ตัวนี้ ในคืนนั้นขณะที่ทุกคนกำลังฉลอง เพราะการค้นพบครั้งนี้จะทำให้พวกเขาโด่งดังไปทั่วโลก เจมส์ที่เพิ่งออกมาจากห้องน้ำก็เกิดอยากที่จะดูเจ้าสัตว์ต่างดาวตัวนี้ ทันใดนั้นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น สิ่งมีชีวิตต่างดาวทะลวงออกมาจากน้ำแข็ง และกระโดดทะลุหลังคาหนีไปแล้ว ทุกคนต่างตกตะลึงเพราะไม่มีใครคิดว่าสปีชีส์ต่างดาวที่ถูกแช่แข็งนานกว่า 100,000 ปี จะแข็งแกร่งในระดับที่สามารถทะลวงผ่านน้ำแข็งและหลังคาบ้านด้วยการกระโดดเพียงครั้งเดียวได้ พวกเขาจัดทีมและแยกย้ายกันตามหาเจ้าสัตว์ตัวนี้ ไม่นานนักพวกเขาก็พบบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใต้ถุนบ้าน ทันใดนั้นเจ้าตัวที่ว่าก็จู่โจมเฮนดริกด้วยอวัยวะที่ยาวและแหลมคมมาก ก่อนที่มันจะเขมือบเขาเข้าไปแล้ว ไม่นานนักทุกคนก็มาถึงและกระหน่ำยิงถล่มเจ้าเอเลี่ยน แต่ดูเหมือนกระสุนจะไม่สามารถฆ่ามันได้ เจ้าเอเลี่ยนหนีเข้าไปหลบในบ้าน คาร์เตอร์และพรรคพวกตัดสินใจโยนถังน้ำมันและจุดไฟเผาบ้านไปพร้อมกับเจ้าเอเลี่ยน แม้จะกำลังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่พวกเขาจำเป็นต้องตรวจสอบและศึกษาซากเอเลี่ยนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก่อนที่เซลล์ต่างๆจะเสียหายเพราะความร้อน เอาล่ะครับ ถ้าใครกำลังกินข้าว ผมแนะนำให้กินให้เสร็จก่อนดีกว่านะ แต่ถ้าคุณสายแข็งพอแล้วก็เชิญรับชมต่อได้เลยครับ จากการตรวจสอบเจ้าเอเลี่ยนมีลักษณะทางกายภาพคล้ายแมลงสาบขนาดใหญ่ยักษ์ มันไม่ได้ใช้ปากกินเหยื่อ แต่จะเขมือบเหยื่อเข้าไปทางช่องท้อง เหยื่อจะถูกขังในอวัยวะคล้ายกับถุงน้ำคร่ำและถูกดูดกลืนในขณะที่ยังมีชีวิต มีเพียงเหล็กด้ามกระดูกทางการแพทย์ที่ยังคงสภาพเดิมมีความเป็นไปได้ ที่เจ้าเอเลี่ยนอาจไม่สามารถย่อยสลายเหล็กได้ และอีกเรื่องที่ทำให้เคสถึงกับช็อก จากการตรวจสอบเนื้อเยื่อของเหยื่อที่อยู่ในท้องเอเลี่ยน เซลล์กลมๆคือเซลล์ของมนุษย์ ส่วนเซลล์ที่มีหนามเยอะๆคือเซลล์ของเอเลี่ยน เซลล์ของเอเลี่ยนดูดกลืนและลอกเลียนแบบเป็นเซลล์มนุษย์ นั่นแปลว่ามันสามารถลอกเลียนตัวมันให้เหมือนมนุษย์ และอาจจะเป็นใครก็ได้ในกลุ่มพวกเขา เช้าวันต่อมาคาร์เตอร์และพรรคพวกกำลังจะพาโอลาฟ บินไปยังโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด เพราะโอลาฟช็อกและอาการแย่มากจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ เป็นเวลาเดียวกับที่เคทกำลังเข้าห้องน้ำและเธอพบวัสดุอุดฟันของใครบางคนตกอยู่เต็มพื้น เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับว่าเอเลี่ยนไม่สามารถย่อยสลายและลอกเลียนแบบอนินทรีย์วัตถุหรือเหล็กได้ และคงไม่มีมนุษย์สติดีคนไหนเลาะเหล็กดัดฟันและโยนทิ้งเกลื่อนอยู่เต็มพื้น เมื่อคิดได้เคทจึงรีบตรงไปห้ามคาร์เตอร์ไม่ให้บินขึ้น เพราะเอเลี่ยนอาจจะปลอมเป็นใครก็ได้ และมันอาจจะอยู่บนเครื่องบินลำนั้น และก็เป็นไปอย่างที่คิด เอเลี่ยนปลอมเป็นกรีก เมื่อรู้ว่าถูกจับได้มันจึงเผยร่าง และจู่โจมคนบนเครื่องจนเครื่องบินเสียการควบคุม ก่อนที่จะดิ่งลงสู่ผิวโลก เวลาต่อมาเคทนำเหล็กอุดฟันที่เธอพบในห้องน้ำมาให้ทุกคนดู และเธอยังบอกอีกว่า มีใครบางคนล้างคราบเลือดจนหมดเกลี้ยง แน่นอนใครก็ตามที่ล้างคราบเลือด มีเจตนาจะปกปิดเรื่องนี้ นั่นแปลว่าเอเลี่ยนจะต้องปลอมเป็นใครคนหนึ่งในกลุ่มพวกเขา แต่ทุกคนกลับมองว่าเคทไร้สาระ สิ่งที่เธอพูดไม่มีทางจะเป็นจริงได้ มีเพียงจูเลียตเท่านั้นที่เชื่อเคท จูเลียตบอกว่า เธอเห็นคอลินเดินออกมาจากห้องน้ำพร้อมกระดาษหรือผ้าขี้ริ้ว ก่อนที่เคทจะกลับเข้าไปในห้องน้ำอีกครั้ง แล้วก็พบว่าคราบเลือดหายไปแล้ว นั่นจึงทำให้โคลินตกเป็นผู้ต้องสงสัย และเขากำลังจะไปสำรวจยานเอเลี่ยนกับพวกแซนเดอร์ จูเลียตจึงพาเคทมาที่ห้องเพื่อขโมยกุญแจรถไม่ให้โคลินไปที่ยานเอเลี่ยนได้ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เพราะเอเลี่ยนไม่ได้ปลอมเป็นโคลิน แต่มันปลอมเป็นจูเลียต และเคทติดกับมันเข้าแล้ว เอเลี่ยนแหวกออกมาจากร่างจูเลียตจนไม่เหลือความเป็นมนุษย์ มันพุ่งจู่โจมเคทอย่างบ้าคลั่ง เคทวิ่งหนีสุดชีวิต และบอกให้ทุกคนรีบหนี แต่มันก็สายไปแล้ว เจ้าเอเลี่ยนจู่โจมเขาและเขมือบเขาเข้าไปแล้ว เป็นเวลาเดียวกับที่ลาสมาพร้อมปืนพ่นไฟ และจุดไฟเผาเจ้าเอเลี่ยนจนมันวิ่งหนี ไม่เพียงจะเลียนแบบร่างกายมนุษย์ แต่ดูเหมือนเอเลี่ยนจะสามารถเลียนแบบความรู้และความทรงจำของเหยื่อที่มันสิงได้ มันพยายามจะดับไฟแต่ในที่สุดมันก็ทนความร้อนไม่ได้และตายไปแล้วคำพูดไร้สาระของเคทกลายเป็นความจริงขึ้นมาแล้ว โดยทุกคนลงความเห็นกันว่า ทางเดียวที่จะพิสูจน์ตัวตนของแต่ละคนได้ คือการนำเลือดของทุกคนไปตรวจสอบว่ามีการปนเปื้อนของเซลล์เอเลี่ยนหรือไม่ ในคืนเดียวกันนั้น เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คาร์เตอร์กับเจมส์ที่น่าจะตายจากเหตุการณ์เครื่องบินตกเมื่อตอนต้นเรื่อง กลับรอดชีวิตและเดินกลับมาที่สถานีวิจัยได้ หลายคนคิดว่าเอเลี่ยนจะต้องปลอมเป็นคาร์เตอร์กับเจมส์แน่ๆ เลยกะที่จะเผาพวกเขา แต่เคทก็บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องเผาพวกเขา แค่จับพวกเขาไปขังจนกว่าจะรู้ผลเลือดว่าคาร์เตอร์กับเจมส์เป็นมนุษย์หรือเอเลี่ยนกันแน่ ต่อมาไม่นานนักเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น มีใครบางคนเผาทำลายตัวอย่างเลือดและเครื่องมือสำหรับตรวจสอบจนหมดเกลี้ยงทำให้ไม่สามารถใช้วิธีนี้ได้ แต่เคทก็มีอีกวิธีที่พอจะบอกได้คร่าวๆว่าใครเป็นมนุษย์ อย่างที่ทุกคนรู้เอเลี่ยนไม่สามารถเลียนแบบอนินทรีย์วัตถุหรือเหล็กได้ หากใครที่มีวัสดุอุดฟันก็วางใจได้ว่าคนคนนั้นน่าจะเป็นมนุษย์ โดยเคทก็สั่งให้ลาสกับโจนาสไปนำตัวคาร์เตอร์กับเจมมาด้วย เพราะเธอต้องการตรวจสอบพวกเขา แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ไม่นานนักโจนาสกลับมาที่สถานีแล้วบอกว่าลาสโดนพวกคาร์เตอร์จู่โจมและหายตัวไปแล้ว ในขณะที่ทุกคนกำลังเตรียมออกตามหาลาส คาร์เตอร์กับเจมส์ก็โผล่มาพร้อมปืนไฟของลาส นั่นยิ่งทำให้พีเตอร์คิดว่าพวกคาร์เตอร์จะต้องเป็นเอเลี่ยน และคงเขมือบลาสเข้าไปแล้ว เขาจึงเตรียมเหนี่ยวไกนั่นจึงทำให้พวกคาร์เตอร์ไม่มีทางเลือก พวกเขากระหน่ำยิงใส่พีเตอร์จนแน่นิ่งไปแล้ว กระสุนปืนดันพลาดไปโดนถังน้ำมันทำให้เกิดการระเบิดขึ้นทำให้เอ็ดเวิร์ดที่อยู่ใกล้พีเตอร์โดนแรงระเบิดไปด้วย ในขณะที่โจนาสกับคอลินกำลังหิ้วปีกเอ็ดเวิร์ดอยู่นั้น แขนของเอ็ดเวิร์ดก็หลุดออกมาเพราะความร้อนจากแรงระเบิดเมื่อกี้ทำให้เจ้าเอเลี่ยนไม่สามารถปกปิดตัวตนได้ เมื่อสบโอกาสมันจึงเข้าเล่นงานโจนาสและปืนไฟที่คาร์เตอร์ยึดมาจากลาสก็ดันใช้การไม่ได้ ในขณะเดียวกันเจ้าเอเลี่ยนก็ทะลวงออกมาจากเอ็ดเวิร์ดและจู่โจมอดัมกับเจมส์จนบาดเจ็บสาหัสมาก เมื่อเหยื่อไม่สามารถขยับตัวได้ เจ้าเอเลี่ยนทำในสิ่งที่น่าขนหัวลุก มันกลายร่างจนไม่เหลือความเป็นมนุษย์ มันตรงเข้าหาอดัมแล้วถูไถผิวหนังไปบนตัวเขาเพื่อยึดร่าง ก่อนที่จะลากตัวเขาหนีหายออกไปจากห้อง เจมส์บาดเจ็บสาหัสมากและคงจะไม่รอด โจนาสก็โดนเจ้าเอเลี่ยนกัดกินจากภายในร่าง ในขณะที่เขายังมีชีวิต เคทจึงไม่มีทางเลือก เธอจัดการทำให้โจนาสพ้นทุกข์ เธอเผาเขาไปพร้อมกับเจ้าเอเลี่ยน ในตอนนี้เคทอยู่กับคาร์เตอร์ ส่วนคนอื่นๆ กระจัดกระจายกันไปคนละทิศ ในขณะที่พวกเคทกำลังจัดการเผาเอเลี่ยนที่แฝงตัวเป็นแขนของมนุษย์ ด็อกเตอร์แซนเดอร์ก็โดนเอเลี่ยนอีกตัวเขมือบเข้าไปแล้ว แม้จะเสี่ยงมากแต่เคทกับคาร์เตอร์ก็ไม่มีทางเลือก พวกเขาจำเป็นต้องกำจัดเอเลี่ยนให้ได้ เพราะถ้ามันไปถึงเขตชุมชนละก็จะต้องมีผู้คนตกเป็นเหยื่ออีกมาก ทันใดนั้นเจ้าเอเลี่ยนก็กระโจนเข้ามาในห้อง คาร์เตอร์ที่ไม่มีอาวุธจึงตัดสินใจวิ่งหนีสุดชีวิต คาร์เตอร์หนีมาหลบอีกห้องและพยายามหาที่ซ่อน ไม่นานนักเจ้าเอเลี่ยนก็ตามเข้ามาในห้อง คาร์เตอร์หลบอยู่ในมุมมืดและเงียบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ในที่สุดเจ้าเอเลี่ยนก็เจอตัวเขา ในขณะที่มันกำลังจะเขมือบเขา เคทก็โผล่มาและเหนี่ยวไกกระหน่ำเผาเจ้าเอเลี่ยน จนมันวิ่งหนีทะลุกำแพงไปแล้ว เคทไล่ตามเจ้าเอเลี่ยน และกระหน่ำเผามันอย่างต่อเนื่อง จนสามารถกำจัดมันได้ ไม่นานนักพวกเคทก็สังเกตเห็นซันเดอร์ที่ควรจะตายไปแล้ว ขับรถออกไปจากสถานีและตรงไปยังตำแหน่งของยานเอเลี่ยน พวกเคทจึงเตรียมน้ำมันและระเบิดเป็นจำนวนมาก และขับรถตามซันเดอร์ไปที่ยานเอเลี่ยน ระหว่างทางเคทถามคาร์เตอร์ว่าเขาทำอะไรลาส แต่คาร์เตอร์ก็บอกเพียงว่า เขาไม่ได้เป็นคนฆ่าลาส ไม่นานนักพวกเขาก็มาถึงยานเอเลี่ยนแล้ว ทันใดนั้นซานเดอร์ทำการสตาร์ทเครื่องและยานเอเลี่ยนกำลังจะบินขึ้น นั่นจึงทำให้เคทพลาดตกลงไปในยานของเอเลี่ยน เคทตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าเธออยู่ในยานของเอเลี่ยน เธอจำเป็นต้องกำจัดซานเดอร์และทำลายยานลำนี้ ในระหว่างที่เธอกำลังเดินสำรวจยานอยู่นั้นซานเดอร์ก็โผล่มาในรูปลักษณ์ที่น่าขนหัวลุกและดูไม่เหมือนมนุษย์อีกแล้ว เคทวิ่งหนีสุดชีวิต เธอหนีเข้าไปหลบในช่องขนาดเล็กทำให้เจ้าเอเลี่ยนไม่สามารถตามเข้ามาได้ แต่มันก็ไม่ลดละที่จะเขมือบเธอให้ได้ มีระเบิดตกอยู่ไม่ไกลนัก เคทเก็บระเบิดมาได้ เป็นเวลาเดียวกับที่เจ้าเอเลี่ยนกระชากเธอออกมาจากที่ซ่อน เคทโยนระเบิดเข้าไปในปากเจ้าเอเลี่ยน ไม่นานนักคาร์เตอร์ก็มาถึงและพากันหนีออกไปจากยาน ก่อนที่เจ้าเอเลี่ยนจะระเบิดจนไม่เหลือซาก ในขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินกลับไปที่รถ เพื่อนๆเห็นสิ่งผิดปกติกันหรือเปล่าครับ ผมว่าหลายคนคงเห็นแล้ว หากยังจำกันได้คาร์เตอร์จะสวมตุ้มหูไว้ที่หูข้างซ้าย และในตอนนี้ไม่มีตุ้มหูอยู่ที่หูของเขาอีกแล้ว เพราะเอเลี่ยนไม่สามารถเลียนแบบอนินทรีย์วัตถุหรือโลหะได้ ถือเป็นโชคดีของเคทที่เธอสังเกตเห็น เธอจึงเหนี่ยวไกเผาเจ้าเอเลี่ยนจนไม่เหลือซาก เช้าวันต่อมาก็มีฮอมาถึงสถานีวิจัย และมีเพียงลาสเท่านั้นที่ยังเหลือรอด โดยไร้วี่แววของเคท ทันใดนั้นหมาของลาสที่น่าจะตายไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นเรื่อง ก็โผล่มาและวิ่งหนีออกไปจากสถานี ลาสกระหน่ำยิงใส่มันอยู่หลายครั้ง ก่อนที่หนังจะตัดจบ ทิ้งปมให้พวกเราต้องเดากันเองแล้วว่าลาสจะสามารถกำจัดเจ้าเอเลี่ยนตัวสุดท้ายได้หรือไม่ ก็จบกันไปแล้วครับกับ The Thing แหวกมฤตยูอสูรใต้โลก เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ในช่อง meowbang และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย